หวึ่งไปไหนเนาะหวึ่งลืมเนาะ Point Lonsdale เนาะจาก Point Lonsdale มาเมลเบิร์นนะคะ ขี่เรือมานะ มันก็ สบายนะคะ สะดวกสบายอยู่บนเรือก็มีร้านอาหารนะคะทุกคน เพราะว่าแม่ย่าหวึ่งเวลาเขาเข้ามาในเมืองเขาก็จะขี่เรือมานะคะ เพราะว่าใช้ ขับรถก็จะ ใช้ประมาณ1 ชั่วโมงเนาะก็จะ พี่จอยสายเลาะนะคะ เคยลาวสวัสดีค่ะ ขอบคุณมากนะคะทุกคน หวึ่งขึ้นตอนที่ ทุกๆคนทำงาน <laughs> เดินหนีจากเสียงเพลงก่อน ทุกคนเห็นงัวนั้นไหมคะ <laughs> งัวข้างอยู่เทิงอันงาไม้ไผสิเอาลงแล้วบัดนี้ คุณเคยลาวสวัสดีค่ะจากพี่น้ำอ้อย <laughs> ใครเห็นงัวไหมคะทุกคน ทำไมงัวไปอยู่ บนต้นไม้คะ ขอบคุณมากนะคะพี่ๆทุกท่าน เรียกว่าพวก นั่งอยู่ตรงนี้เย็นมาก ขอบคุณมากนะคะพี่น้ำอ้อย ขอบคุณพี่ๆทุกท่านเด้อ ตอนนี้กำลังนั่งอยู่ตรงนี้นะคะ เดี๋ยวก่อน นั่งพักผ่อนก่อน <laughs> เมื่อยนะคะ นั่งพักผ่อนก่อน โอ้ย นั่งแบบแคมน้ำมากนะคะ คนเดียว ตกลงไปนี่ตายเลยเด้ <laughs> ขอบคุณมากนะคะ พี่น้ำอ้อย พี่สองเล่ ยายสม พี่จอยอีสาน เขยลาวนะคะ ที่เข้ามาติดตามรับชม บรรยากาศสวยๆงามๆกับหวึงนะคะ หวึงก็มาครั้งแรกนะคะ <laughs> หวึงก็มาครั้งแรกคือกันเด้อ บ่แม่นสิมีแต่พี่ๆได้มาครั้งแรก หวึงก็มาครั้งแรกคือกันนะคะ <laughs> ขอบคุณพี่พิมพ์นะคะ ขอบคุณพี่พเดชนะคะ พี่มานิดนะคะ แล้วก็โน้ตด้วยนะคะ ขอบคุณมากนะคะทุกคน